สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องพบพ้อพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะเช้าเช้าเวลากาแฟมานั่งเบาแวะแวะกับพี่น้องนี่ล่ะค่ะเหมือนเดิมค่ะพี่น้องค่ะหยิบยกประเด็นดังที่สังคมสนใจเอามาวิเคราะห์วิจารณ์นำเสนอขยายตามสไตล์มาดามหน่อยตามที่มาดามหน่อยขึ้นหัวข้อเอาแล้วเอาแล้วตาชาญออกมาท้านั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะเลิกเลยไหมเลิกทำ YouTube ไอ้ยะนั่นล่ะนั่นคือสิ่งที่มาดามหน่อยอยากหยิบยกมาถือว่าเอามาขยายแล้วกันตามที่ตาชาญออกมาเผยทางสื่อสาธารณะบอกว่ามีการท้าเรื่องลูกเรื่องเต้าเรื่องอะไรอย่างไรนี่เป็นสิ่งที่มาดามหน่อยอยากหยิบยกมาถือว่าขยายเพราะก่อนหน้านั้นอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องคะเรื่องราวของเรื่องราวของกรณีสตอรี่ซีกอเด็กเสียชีวิตเนี่ยมันก็ปาเข้าไปจะสองปีแล้วนะคะพี่น้องคะมันก็เป็นเรื่องของครอบครัวอย่างที่ว่าแล้วก็มีการมีพ่อมีแม่ที่เป็นตัวนำตัวฝ่ายด้วยก็จะแบ่งผักแบ่งฝ่ายแบ่ง ด้านอยู่อย่างที่ว่าว่าฝ่ายนั้นฝ่ายนี้อะไรยังไงแล้วก็ระยะหลังเนี่ยก็จะเป็นประมาณว่าตาชาญออกมาทำคลิปเหมือนกับนอยๆบอกว่ามีการเลิกลามีการอยู่ห่างกันมีการแยกจากกันกับยายสมควรแล้วแต่มาดามหน่อยก็ฟังตั้งแต่ต้นมีการทำคลิปอยู่แล้วละค่ะว่ากับการที่เหตุการณ์นี้มันไม่ใช่เรื่องจริงหรอกมันจะเป็นการที่สร้างคอนเทนต์หรือมีใครวางแผนทำสคริปต์ให้ตาชาญหรือเปล่านั่นแหละค่ะพี่น้องขา ซึ่งมาดามหน่อยก็ ไม่เห็นด้วยตั้งแต่ต้นล่ะค่ะว่าเหตุการณ์แบบนี้เพราะสังเกตกับการที่ตาชาญออกมาพูดแบบนี้ลูกเต้าอะไรอย่างไรไม่มีใครสะทกสะทงสะท้านอะไรอย่างไรเลยแล้วไม่ก็ ตัว ลูกชายเองก็มีการพูดว่าเรื่องของคนแก่มีการงงกันงอนกันเท่านั้นเองประกอบด้วยอย่างที่ว่าที่เราเห็นกันตอนนั้นนะคะพี่น้องคะทำไมมาดามหน่อยถึงเกริ่นแบบนั้นก็เป็นเพราะว่าระยะหลังเนี่ยตาชาญก็เหมือนกับว่าจะพูดนู่นพูดนี่พูดเป็นนอยๆอะไรอย่างไรอาจจะเกิดจากความเมาหรืออาจจะใครเป็นคนเขียนสคริปต์ให้ตาชาญเป็นการเสี่ยมการสอนตาชาญหรือเปล่ามันก็จะมีอะไรแปลกๆออกมาไงคะพี่น้องคะนั่นคือสิ่งที่เราอยากเอามาขยายแต่วันนี้ตาชาญมีการเผยออกมาล่าสุดบอกว่ามีการท้าไม่ว่าจะเป็นอ่าเอาอย่างนี้แล้วกันที่ตาชาญพูดนะคะพี่น้องคะเอาอย่างนี้แล้วกันอ่าถ้าเป็นแบบนี้ถ้ามันมีปัญหาอะไรอย่างไงมีปัญหาเยอะแยะมากมายนั่นแหละค่ะที่อาจจะเป็นการที่เป็นพ่อเมาเป็นพ่อเกิดเป็นพ่อลูกเต้าทะเลาะกันเป็นพ่อลูกเต้าพูดถึงพาดพิงนู่นนี่อะไรอย่างไรหรือเปล่าประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องคะเลยทำให้ตาชาญเกิดอาการน้อยใจหรือเปล่าเราไม่รู้หรือไม่ก็มีการพูดในส่วนที่ตาชาญอาจจะไปกึบกึบหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะคะพี่น้องคะทำให้ตาชาญออกมาบอกว่าฝากถึงลูกเช่นไม่ว่าจะเป็นฝนไม่ว่าจะเป็นตรงเป็นตายไม่ว่าจะเป็นแต่ไม่ว่าจะเป็นยายสมควรที่ตาชาญพูดในคลิปนั้นน่ะนะคะพี่น้องคะตาชาญบอกว่าเอาอย่างนี้ไหมถ้าคนพวกนี้อะไรยังไงถ้าคิดว่ามันมีปัญหาอะไรยังไงเลิกทำ YouTube กันเลยไหม เลิกกันเลยไหมล่ะก็คือไม่ต้องทำ YouTube เลยไม่ว่าจะเป็นลูกไม่ว่าจะเป็นเต้าถ้าลูกเต้าเลิกทำไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามลูกเต้าหรือยาสมควรอะไรก็ตามเพราะความหมายของตาชาญนี่ก็หมายถึงว่าการที่ทำคอนทงคอนเทนต์ทำ YouTube เนี่ยมันก็คือเป็นการสร้างรายได้นั่นแหละก็คือความหมายเป็นในๆที่ตาชาญพยายามที่จะเผยนั่นแหละเราตีความหมายแบบนั้นนะคะพี่น้องคะก็ออกมาท้าบอกว่าถ้าอย่างนี้ดีไหมก็คือทุกคนเลิกทำ YouTube เลยไม่ต้องมีรายได้ตรงนั้นส่วนตาชาญเองก็แค่รายได้ของอ่าเขาเรียกเมืองไทยก็คงจะเป็นรายได้ของเงินเงินคนแก่อย่างที่ว่าเงินคนชราตาชาญบอกเงินคนชราประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องคะนั่นก็คือเราก็สามารถที่จะมาตีความหมายได้แหละค่ะพี่น้องคะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าเหตุการณ์นี้อาจจะเป็นปัญหาว่าคนนั้นคนนี้ทะเลาะกันในครอบครัวนะพูดถึงในครอบครัวแล้วก็คนนั้นก็มีปัญหานู่นนี่นั่นอะไรอย่างไรลูกก็แบ่งฝักแบ่งฝ่ายพ่อก็อยู่ฝั่งนึงแม่ก็อยู่ฝั่งนึงประมาณพอตาชาญเห็นแล้วก็เหมือนกับว่าโอเคการที่ออกมาทำ YouTube YouTube การที่คนนั้นออกมาพูดคนนี้ออกมาพูดในสื่อสาธารณะเป็นการที่สร้างรายได้ให้แต่ละคนนั่นก็คือมันใช่อยู่แล้วไงครับพี่น้องขาแล้วก็มันก็มีการทำคอนเทนต์ในคนนั้นคิดคอนเทนต์อันนี้คนนี้คือคอนเทนต์อันนั้นแต่ถ้าคนที่ไหว อ่อนแอไหวหวั่นกับสิ่งที่รอบข้างมันก็จะเป็นการอ่อนแอก็แพ้ไปอย่างที่เรารู้กันนะคะพี่น้องคะแต่ขณะเดียวกันถ้าตาชาญออกมาพูดแบบนี้มันก็มีการท้าแบบนี้เหมือนเหมือนกับว่าตาชาญมีอะไรในในเป็นนอยๆอยู่เหมือนกันเราก็มารอดูค่ะพี่น้องคะทำไมตาชาญถึงออกมาพูดแบบนั้นอย่างที่ว่าแล้วก็คนที่ออกไปคิดว่าตาชาญเราก็รู้เป็นเป็นตาชาญยาสมควรเป็นคนที่มีอายุมีคนเป็นคนที่แก่แล้วคำว่าพ่อแม่มันต้องมาอันดับหนึ่งอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องคะแต่ในส่วนของในใจหัวอกของคนที่เป็นพ่อแม่เนี่ยลูกเต้าทะเลาะกันอะไรอย่างไรแล้วที่สำคัญก็คือมันอยู่ในสื่อพออยู่ในสื่อเนี่ยก็ทำให้พี่น้องยิ่งทะเลาะกันไปมากจะไปบอกว่าคนอื่นทำให้พี่น้องทะเลาะกันเหตุผลตาชาญออกมาพูดแบบนี้มาดามหน่อยก็ยังมองว่าตาชาญเขาก็เห็นเองอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องครับพี่น้องมีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายทะเลาะเบาะแว้งกันซึ่งถ้าจะพูดตามถ้าติดตามในเรื่องคดีมันไม่มีใครรู้ดีเท่ามิสเตอร์สายพลกับของผู้สูญเสียมันไม่มีใครรู้จักเท่าของสองคนอยู่แล้วว่าใช่หรือไม่นั่นแหละค่ะพี่น้องคะแต่ขณะเดียวกันก็คือพี่น้องแบ่งฝักแบ่งฝ่ายก็มีการทะเลาะเบาะแว้งกันถึงพ่อแม่ด้วยซ้ำอะไรอย่างไรทำให้พ่อแม่ออกมาอยู่ในสื่อแล้วก็โดนด่าทอด้วยประมาณนั้นอ่ะ คิดว่าตาชาญคงจะคิดได้ตรงนี้ถึงมาออกว่าเอางี้เลยไหมก็คือเลิกทุกคนไม่ต้องมีใครทำคอนเทนต์เพื่อหาเงินหาทองส่วนตาเองก็จะกินเงินคนชราแกว่าอย่างนี้นะคะพี่น้องคะ <laughs> น่าสงสารนะตาชาญนี่ก็คือเราหยิบยกมาถือว่าเล่าสู่กันฟังค่ะพี่น้องค่ะว่าตาชาญคิดอะไรอย่างไรอยู่บางทีก็คนแก่เนาะคำว่าเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยลูกเต้าทะเลาะกันหรือลูกเต้าอาจจะเป็นยิ่งช่วงหลังเนี่ยลูกชายคนเล็กก็อาจจะเป็นคุณพูดพาดพิงอะไรอย่างไรมากเกินไปแล้วก็ทั้งตาชาญเองก็อยู่ที่ลูกสาวคนโตแล้วก็ลูกเขยมันก็เลยทำให้ตาชาญหน่อยหน่อยหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะคะพี่น้องคะโอเคสิ่งที่เราหยิบยกมาถือว่ามาขยายให้ฟังว่ารอดูต่อไปว่าจะเป็นอะไรอย่างไรที่จะชาญท้าออกมาแบบนั้นจะมีลูกคนไหน feedback ตอบกลับหรือเปล่าว่าเป็นอะไรอย่างไรแล้วก็ลูกเองจะไปขยายความให้พ่อแม่มีปัญหาเพิ่มมากขึ้นอีกหรือเปล่าเรารอดูค่ะพี่น้องคะโอเค อะไรที่เป็นประเด็นอะไรที่เป็นกระแสจะหยิบยกมาถือว่ามาเล่าสู่กันฟังนะคะพี่น้องคะอีกไม่กี่ชั่วโมงเดี๋ยวมาดามหน่อยจะขึ้นเวที ทำการไลฟ์สดเดี๋ยวเรามาคุยกันต่ออีกนะคะพี่น้องคะขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกกำลังใจสวัสดีค่ะ